สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ครับ มาแล้ว มาแล้ว จอดถึงแล้ว ทีมงานบ่หลับบ่นอนกำลังกินข้าวครับ นำทีมโดยอ้ายเอ็ดดี้ครับ สวัสดีครับ พี่ทีมงานเพิ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ กับสถานที่ครับ พี่น้อง พาไปเบิ่ง เนี่ย ติดถนนใหญ่เลย ข้างกับอำเภอหนองหานเลยครับ ติดอำเภอเลยครับ นี่ครับ สถานที่ทำการแสดงคืนนี้ครับ พี่น้องครับ เฟีย ตั้งเวทีอยู่นี่แหละครับ ท้ายรถนี่ครับ จุดตั้งเวทีครับ จุดตั้งเวที ด้านหลังก็ติดถนนครับ แต่ว่าเพิ่นสิมีตลาดอีกจักหน่อยเนี่ยครับ บ่ายโมงจนฮอด 1 ทุ่มครับ สถานที่ตรงนี้สิมีตลาดนะครับ เพิ่นบอกให้เฮาตั้งเวทีได้ก่อน แต่ว่าพวกเต็นท์ พวกคอสตูม ลงขนลงหยัง อย่าเพิ่งลงครับ เพิ่นให้ลงตอนหลัง 1 ทุ่มขึ้นไปครับ นี่แหละครับสถานที่ครับ มาฮอดจอดถึงครับ ทางพุ้นก็สิเป็นเวทีคอนเสิร์ตครับ สวัสดีครับ โอ้ย มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าพักอยู่ที่อุดร
ออกมาจากโดมกี่โมง
ออกมาจากโดมตอนบ่าย 3
เมื่อวานนี้ค่อยไม่ได้เข้าเลย ค่อยไปทำ
ไปไหน
ทำธุระเกี่ยวกับรถ มีอะไรอยู่ ก็เลยไม่ได้ไป ครับ มารายงานก่อนกัน ยังรายงานบ่ได้ เพราะว่ามันยังบ่ทันลงตัวสถานที่
ครับ
ก็เพิ่ง
แต่เพิ่งเคลียร์ได้
เพิ่งเคลียร์ได้
มื้อนี้สถานที่คับแคบนิดนึง แต่ว่าก็จุผู้คนได้หลาย
ยาว
แม่น มันได้ยาว
แล้วก็ส่วนเวทีมันจำกัด
ครับ
ต้องย่นลง
ครับ
ประมาณสักเทียบหมอชิต
ครับ
แต่ฟลอร์หน้าก็ยาวได้อยู่
ฟลอร์หน้ายาวได้
แล้วก็ต้องให้เขาเดินจากข้างหลังทะลุมาด้านหน้านะประมาณสักทุ่มกว่าๆ
ครับ
ค่อยปิด
โอ้
เพราะว่ามันเป็นตลาดนัด เป็นตลาดอย่าง
โอ้ เดี๋ยวเพิ่นสิตั้งตลาดอยู่หม่องนี้
ตลาดเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ แต่เวทีต้องพอตั้ง
ครับ
ส่วนเวทีเฮาครับ
เวทีตั้งได้แต่ว่าเต็นท์ขนกับเต็นท์
ครับ ต้อง ต้องรอ
นักแสดงต้องรอก่อน
ครับ
ให้ตลาดเก็บก่อน
แม่นครับ
นี่ครับ แม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็มาเตรียมตัวรอนะครับ ฝั่งพี้ก็ติด โอ้ บ้านพัก
ข้อยยังบอกว่า
บ้านพัก
เป็นของตำรวจ
สถานีตำรวจ
ตั้งทางนี้ครับ
เออ
ก็ตั้งนี่
ตั้งนี่แหละ หันมาพี้เนาะ ได้แนวกว้างเนาะ
ครับ ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง
แต่ก็หันติดโรงเรียนอีกแล้ว
เอาถ้าเบิ่งอันทางหลังโรงพยาบาลเนี่ย
ทางหลังก็โรงพยาบาลอีก ปาดมานี่
มันเป็นงานบุญบั้งไฟเพิ่นตัว
โอ้
แต่งานประจำปีเพิ่นเขาเจ้าฮู้อยู่ ประจำปีเจ้าฮู้อยู่
มารอติดตามแล้วครับ ทีมงานสิตั้งจังใดแบบใดนะครับ สิรายงานให้ทราบ ณ ตอนนี้เวลานี้เฮากะ ฮะ บัตร โอ้ ราคาค่าบัตร 140 บาทครับ บรรยากาศสดๆ ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ บ่าวตุ้ยก็รายงานช่องใหญ่ไปสี่คลิปแล้ว
มอง มอง ปูพอดี พอดีสถานที่ทางผู้จัดละโป่ง เพราะว่าปูพอดี ของรักษาพอดี ท้องฟ้าเปิด เปิด
ครับ ท้องฟ้าก็เปิด ปกติเพิ่นก็ว่าครึ้มๆ อยู่แต่บ่มีฝน เอามารอติดตามนะครับพี่น้องครับ นะครับ มื้อวานเสี่ยบี้ได้ไปร่วมพิธีบวงสรวง โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการอีหลี สมกับเป็นหนังที่ครั้งแรกของวงการหมอลำนะครับ ที่มาเฮ็ดหนังให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง กับหนังเรื่องคายอ้อ ผู้ใดได้ติดตามรับชมทางไลฟ์สด แฟนเพจของสาวน้อยแหน่ คอมเมนต์มาเบิ่งดู เห็นการบวงสรวงแล้วยิ่งใหญ่อลังการแบบใดจังใด พี่น้องว่าล้านสิแตกบ่ เอา 100 ล้านสิแตกบ่หนังเรื่องนี้ หนังเรื่องแรกของวงการหมอลำ ฝากเอฟซีทุกคนทุกท่านเด้อ สนับสนุนครับ นี่เป็นเดือนสุดท้ายแล้วครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เดือนสุดท้ายแห่งการออนทัวร์ หรือว่าว่าจ้างนะครับ หลังจากนั้นก็สิได้ปิดฤดูกาลวันที่ 29 แล้วนะครับ ก่อนปิดฤดูกาลก็มาให้กำลังใจหลายๆ ครับ มื้อนี้เป็นการออนทัวร์ภาคอีสานนะครับ ตอนบนเป็นครั้งสุดท้ายครับ ในโซนอุดร หลังจากนั้นก็สิไหลลงไปพุ้นละครับ พนมไพรครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็หลังจากร้อยเอ็ด โอ้ พี่น้องเด้อ แฟนคลับเอฟซีทางโซนกรุงเทพปริมณฑลครับ เตรียมให้กำลังใจนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เมื่อวานก็ได้ไปคุยกับผู้จัดใจถึงพึ่งได้ อย่างกำนันแกละนะครับ ยืนยัน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าเพิ่นสินำพานะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ลงออนทัวร์โซนพัทยา สาย 3 ลานป่าเกื้อนะครับ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ รอบนี้บ่มีเปลี่ยนแปลงสถานที่ พี่น้องทางโซนพัทยาเด้อ เตรียมตัวครับ เตรียมตัวต้อนรับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เฮาสิออนทัวร์ลงไปฮอดพัทยาพุ้นเด้ แต่รอบนี้ติดตามไว้ครับ กับคิวงานนะครับ โอ้ คิวงานของสาวน้อย 21 22 23 พี่น้องก็อาจสิเห็นป้ายโปสเตอร์แล้วเนาะ 23 24 25 26 โอ้ย ไหลยาวๆ มาทางปราจีน งานชมฟรีของเจ้าภาพ หลังจากนั้นเฮาก็สิมา 27 28 เฮามาซ้อมอยู่โดมนะครับ 29 ปิดฤดูกาล โอ้ย นี่แหละความยิ่งใหญ่เฮาสิเกิดขึ้นในช่วงท้ายเดือนครับ วันที่ 29 นะครับ เป็นการปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝาก FC พี่น้องมาม่วนมาซื่นนำกันครับ ณ สนามกีฬากลางนะครับ บ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พี่น้องฟ้าวจองเด้อ รีสอร์ท รู้สึกว่าตอนนี้สิเต็มหมดแล้วเด้ ในโซนของโกสุมพิสัยนะครับ เต็มหมดแล้วนะครับ รีสอร์ท ได้ยาวนะครับ สถานที่มื้อนี้ ได้ความยาว ยาวตกพุ้นมาแล้วครับ สังกะสีก็สิอ้อมจนถึงเสาไฟฟ้านะครับ สังกะสีเพิ่นสิอ้อมถึงเสาไฟฟ้า ทีมงานก็คุยกับผู้จัดแล้วครับ คุยกับสถานที่แล้วว่าลงจั่งใดแบบใด ก็ลงส่ำท้ายรถนี่แหละครับ ท้ายรถหกล้อที่ตั้งอยู่นี่แหละครับ สิลงประมาณนี้นะครับ สถานที่คับแคบนิดนึง แต่ว่าก็ลงได้ครับ บ่มีปัญหาครับ ด้านหลังพุ้นล่ะครับ ติดขอบถนนนะครับ เส้นทางเข้าข้างอำเภอ เข้าโรงพยาบาลครับ นี่นะครับ เวทีตั้งอยู่ประมาณนี้ครับ ฝั่งพุ้นก็สิเป็นตลาด ตลาดสิลงค้าขายก่อนครับ หลังจากนั้นเพิ่นจั่งสิให้เฮานะครับ กางเต็นท์กางหยัง
ต้องรอรถเพิ่นออกก่อน เพราะว่านี่มันตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้ว
อ๋อ ไอ้นั่นเขาบอกออกด้วยนะ
เป็นเวทีคอนเสิร์ตอะไร ตั้งไว้รอพรุ่งนี้เลย
โอ้ คนน้อยแหม ต้องเบิ่งอีหยังสักอย่างอะที่นิ่งปานนี้
ปั่น ปั่น
โอ้โห เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนหน้างานนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วงานวันที่ 26 นะครับ กับศิลปินรับเชิญลิเกน้องนุ่นดำดงนะครับ สิมาปะทะกับหมอลำนะครับ ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ปิดฤดูกาลวันที่ 29 นะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยครับ บัตรราคา 149 บาท สำหรับผู้ใดมารับชมหน้างาน แต่ผู้ใดมารับชมหน้างาน อู้ย ของแจกของแถม หรือว่าเซอร์ไพรส์อิหยังบนเวทีหลากหลายมากครับ กับศิลปินรับเชิญนะครับ มีไผแน่ พี่น้องก็น่าสิรับทราบทางเพจอยู่แล้วนะครับ อย่างไอ้เพชรสหรัฐอย่างซี้นะครับ หรือคุณจินตหรา พูนลาภนะครับ มารับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ